เจ้าสไลลืมถิ่มประเพณีปีละเทื่อ ปีละเทื่อ โอ้ย แม่สิได้กลับเมือ คอยผลทางลูกบ่ได้ แม่ยืนไห้กองน้ำตา ออกวัดมาแม่ก็ได้แต่จ้อง ออกวัดมาแม่ก็ได้แต่จ้อง มอบซองเหลียวหา พายน้ำตาเหลียวมองซองแทบหลับไป เสียใจหลายแน่คราวนี้ แม่มาได้สิเมือเป่าเนา โอ้ย หมากผู้ยาป่าหอกเอา เกี่ยวกันบ่ได้กิน หมู่เพิ่นได้ลาบชิ้นของกันพานหวานขาว แม่นี่นาสาวหอตองมาเลียเพื่อประทังโลก แม่ได้ขอคอยท่าถึงเวลาเพิ่นเอิ้นไป
พวกเปรตอสุรกายทั้งหลายฟังทางนี้ หมดเวลาของพวกสูแล้ว กลับนรกเดี๋ยวนี้ เอา แม่ใหญ่นั่นยังอยู่เฮ็ดหยัง ยังบ่ทันอิ่มบ่ กลับเดี๋ยวนี้ ฮะ
หน่อยยังบ่ทันได้กินอิหยังเลย
นั่นล่ะผลของลูกหลานบ่เฮ็ดบุญหายามบุญเข้าสากก็บ่เฮ็ดห่อข้าวน้อย เป็นจังซี่ล่ะ ปีหน้าค่อยมากินใหม่ ถ้าลูกหลานเจ้าเฮ็ดให้เด้อ
เสียใจแท้เขาเป็นคนมาบ่สร้างบุญไว้เพื่อกัน อยากมาบอกน้องอ้ายสร้างก่อกองกุศลหลายเด้ ยังเป็นคนบ่ทันตาย พากันทำบุญแล้วต่อทุนเอาไว้ บัดตายไปสิมีกินสิมีใช้ ว่าอาศัยนำผู้อื่น นำผู้อื่น โอ้ย วิญญาณแม่ให้สะอื้น บุญสร้างแม่บ่มีลูกเอ้ย ลูกแม่เอ๋ย คันแม่ฮู้แต่กี้ คราวแม่บ่ ทันตายนั่นเลย แม่สิขายจนเบิดไฮ่นากากา เฮือนซานพ่อหัวคายมามี ขายทุกสิ่งแม่สิสร้างบุญไว้เพื่อตาย แม่สิยอถวายให้ทางสงฆ์เพิ่นสร้างโบสถ์ โอ้ย บาดตายไปสิได้พ้อบุญตามที่แม่เงิน คราวนี้เบิดหวังแล้วเขากินเจ้า ลูกบ่กินทานน้ำ กลัวพี่สิหิว กลับคืนเมือไปหน้าสิมาหาลูกใหม่ วิญญาณแม่ขอส่งไว้
ไป ใกล้เวลาแล้ว
ทำบุญให้แม่แน่เด้อ ทำบุญให้แม่แน่เด้อ ลูกแม่